บะวีโก้มีคนถามว่ามีหรือเปล่า ผมตอบเลยว่า มีครับคุณลูกค้ากระบะวีโก้วีโก้แชมป์ 2.5 E ชุดแต่ง TRD ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยสุดๆ มีอะไรให้บ้างไปดูเลยครับ จวด
เรามาจวดจ้าดกับโตโยต้าคันนี้กันนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าโตโยต้าคันนี้สวยงามมากๆนะครับคุณลูกค้าไฟหน้าก็จะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับคุณลูกค้านี่ดีไซน์ไฟหน้าใหญ่โฉบเฉี่ยวสวยงามตามตรงยุคของสมัยของวีโก้เลยนะครับคุณลูกค้าคันนี้จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้นะครับผมกระจังหน้านี่ก็จะเป็นแบบเขาจะเรียกว่าสีเทาออกชาๆนะครับคุณลูกค้าจะตัดกับสีดำของตัวรถได้สวยงามนะครับนี่จะเป็นชุดแต่งของ TRD Sportivo ด้วยนะครับคุณลูกค้าถ้าไม่เชื่อนี่ผมเอาให้ดูชัดๆเลยครับผมสเกิร์ตหน้านี่ก็จะเป็นของ TRD Sportivo ด้วยเช่นกันนะครับสวยๆไปเลยครับคุณลูกค้านี่สีดำทมิฬแบบงามเลยครับคุณลูกค้า สีนี้แบบ ทำความสะอาดก็ง่ายนะครับคุณลูกค้าแต่ติดนิดนึงดูแลยากหน่อยนะครับเห็นเขาว่านะกระจกอันนี้ก็จะเป็นกระจกน้อยเนาะสำหรับไว้มองข้างหน้านะครับคุณลูกค้าแบบถ้าคุณลูกค้าแบบกลัวข้างหน้าจะชนนี่มีกระจกมองข้างหน้าด้วยนะครับล้อนี่ก็จะเป็นล้อของเรขอบ18นะครับคุณลูกค้าแล้วก็จะมาพร้อมกับยางใหญ่นะครับคุณลูกค้านี่ซุ้มข้างในนี่นะครับคุณลูกค้าสภาพยังดีอยู่นะครับคุณลูกค้าไม่มีการชนหรือการงัดแงะแกะเกาอะไรนะครับคุณลูกค้าจะมีแต่การซ่อมบำรุงตามสภาพกาลเวลาของรถนะครับคุณลูกค้าแต่ที่เห็นโคลนอะไรมันอย่างเงี้ยคือเมื่อคืนมันฝนตกนะครับคุณลูกค้าและเราก็เพิ่งไปเปลี่ยนแบบไปดูนู่นดูนี่เช็คอะไรของรถมานะครับคุณลูกค้ารถก็อาจจะเปื้อนหน่อยกระจกมองข้างนะครับคุณลูกค้าก็จะมีไฟเลี้ยวให้เช่นกันนะครับก็จะวิบวับวิบวับเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Hilux Vigo VN Turbo ด้วยเช่นกันนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าเหยียบทีเดียวหลังก็ติดเบาะเลยนะครับคุณลูกค้า คันนี้ก็จะติดคิ้วตรงประตูให้เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าส่วนที่เปิดประตูนี่ก็จะเป็นโครเมียมเนาะเงาวิบวับหูตาแตกกันเลยทีเดียวเชียวครับคุณลูกค้าคันนี้จะเป็นยกสูงแต่เราจะมีบันไดข้างเหยียบขึ้นสำหรับ คนที่ว่าไม่ก้าวไม่สะดวกก้าวยาวๆเนาะเราก็จะมีบันไดให้เช่นกันนะครับคุณลูกค้าส่วนซุ้มหลังนี่โครงเหล็กยังเหมือนเดิมนะครับคุณลูกค้าไม่มีการบิดงอหรือดัดสภาพตัดสภาพนะครับคุณลูกค้านี่สภาพเดิมๆจากโรงงานเป็นยังไงสภาพปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นเดิมครับคุณลูกค้านี่ซุ้มล้อแบบอาจจะสภาพเปื้อนหน่อยแต่บอกเลยว่าถ้าล้างมานี่ใหม่กิ๊บนะครับคุณลูกค้า ไฟท้ายก็ยังโฉบเฉี่ยวสวยงามเข้ากับไฟรถด้านหน้านะครับคุณลูกค้านี่มันก็จะรับกันเนาะเพราะว่าการออกแบบ ผมบอกเลยว่าออกแบบมาอย่างลงตัวมีดีไซน์มากๆนะครับคุณลูกค้าส่วนทางท้ายนี่ก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้สวยงามนะครับคุณลูกค้าแล้วก็จะตัดตูดแบบพอดีอะ แต่ตูดพอดีความสูงพอดี นี่นะครับคุณลูกค้านี่ผมพามาส่องดูช่วงล่างแล้วก็ยางอะไหล่หน่อยเนาะลูกค้าบางคนบอกว่าเอ้ยเซลล์ขนุนพี่แบบ เจอเพื่อนไปซื้อรถมือสองอ่ะเขาถอดยางอะไหล่ออกผมบอกเลยครับคุณลูกค้าของเราไม่มีการถอดออกนะครับเพราะไม่รู้จะถอดไปทำไม แถมให้2เส้นเลยก็ได้ยางอะไหล่เนี่ย ท่อคันนี้ก็จะมาพร้อมกับ ติดปลายมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าปลายท่อเนาะแบบใหญ่เบิ่มๆเนาะแต่ก็คันนี้ก็ยังเสียงไม่ได้แบบมีซีซัดอะไรมากนะคุณลูกค้าก็จะเป็นปกติเนาะส่วนคันนี้นี่รอบข้างฝั่งทางขวานะครับคุณลูกค้าก็ยังดูเงางามและสวยเช่นกันนะครับผมนี่ผมแถมโดเรมอนให้ด้วยกระจกน้อยของโดเรมอนนะครับคุณลูกค้าตรงกระจกมองข้างเนาะเปิดประตูนะครับป๊าบ มาดูภายในนะครับคุณลูกค้าภายในถ้าคุณลูกค้าสังเกตดีจะเห็นว่ามีแบบ two-tone 2สี3สีนิดๆหน่อยๆเนาะส่วนพวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับคุณลูกค้าแต่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction เล็กน้อยนะครับคุณลูกค้าจะไม่มีปุ่มเยอะมากมายอะไรเนาะ กดง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับคุณลูกค้าก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงกดขึ้นลงนะครับคุณลูกค้านี่หน้าจอแสดงผลของรถนะครับคุณลูกค้าแม้จะเป็นรอบนี่เป็นรอบนะครับคุณลูกค้าแล้วก็จะเป็นความเร็วของรถเนาะถ้าคุณลูกค้าคนไหนแบบเหยียบเกิน200โอก็สุดยอดแล้วครับนี่หน้าปัดก็ยังดูสีสันสวยงามนะคุณลูกค้าไม่มีเก่าไม่มีอะไรนะครับคุณลูกค้าส่วนนี้ผมก็จะมีพรมให้ด้วยเนาะพรมสำหรับคอนโซลหน้าอย่างนี้นะครับคุณลูกค้าแบบวางของไม่ให้ของมันลื่นตกลงมาอะไรอย่างนี้เนาะส่วนมากแบบลูกค้าก็จะชอบติดกันแหละแบบกันของลื่นกันอะไรลื่นนะครับคุณลูกค้าส่วนช่องเก็บของคอนโซล ฝั่งทางซ้ายมือนะครับคุณลูกค้าก็จะกว้างใหญ่ไพศาลสามารถเก็บของได้เยอะอยู่นะครับคุณลูกค้าอันนี้เราก็จะเก็บเอกสารแบบปึกใหญ่ๆได้อย่างสบายนะครับคุณลูกค้าส่วนคอนโซลประตูทางด้านข้างนะครับคุณลูกค้านี้คอนโซลก็จะเป็นแบบคอนโซล2สีเนาะเป็นแบบสีครีมแล้วก็ผสมกับดำด้านของตัวรถข้างในนะครับตัดกันได้อย่างลงตัวส่วนกระจกนี่ที่ปิดกันแดดก็ยังใสปิ๊งนะครับกระจกนี้แบบไม่ค่อยได้ส่องอ่ะไม่ค่อยได้ส่องอ่ะ นี่นะครับคุณลูกค้านี้ก็จะเป็น ถ้าว่าส่วนมากเนาะก็จะเก็บแว่นตาหรือว่าเก็บของใช้เล็กๆน้อยๆจุกจิกจิปาถะเล็กๆน้อยๆนะครับคุณลูกค้าจะเก็บตรงนี้ได้เนาะส่วนนี้ก็จะเป็นไฟมีระบบแบบ จะเปิดประตูแล้วให้ไฟติดหรือจะเปิดประตูแล้วไม่ให้ไฟปิดก็ได้นะครับคุณลูกค้าเราสามารถปรับปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเปิดปิดไว้เนาะนี่ถ้าคุณลูกค้าคนไหนแบบเชื่อในเรื่องโชคลาภบอนี่ผมแถมยันหลวงพ่อให้ไปเลยครับ นี่อันนี้ก็เป็นที่กันแดดหรือว่าเป็นที่บังนู่นนี่นั่นเนาะอันนี้เราก็จะมี พลาสติกใสไว้ใส่พวกเอกสารหรือบัตรต่างๆนะครับคุณลูกค้ายังไม่มีกระจกให้นะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ผมสามารถซื้อมาติดให้ได้นะครับผมส่วนหน้าจอทัชสกรีนคันนี้ผมบอกเลยว่า หน้าจอยังสวยอ่ะไม่คิดว่ารถปีนี้หน้าจอยังจะสภาพดีขนาดนี้นะครับคุณลูกค้าจอยังแบบใสปิ้งยังดีกว่ารถบางรุ่นที่มันเป็นปีใหม่นะครับคุณลูกค้านี่ก็จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Bluetooth ได้เลยนะครับคุณลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นแอร์แบบปรับมือก็ได้เนาะครับคุณลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมช่องข้างหน้าก็สามารถที่จะชาร์จแบตหรือว่าจะมีปุ่มกดละลายฝ้าเนาะครับคุณลูกค้าอยู่คอนโซลกลางเนาะส่วนที่เก็บของตรงคอนโซลกลางนะครับคุณลูกค้าก็จะแบบก็จะลึกอยู่อ่ะก็จะลึกอยู่สักหน่อยนะครับนี่ผมแถมรีโมทให้เลยครับคุณลูกค้ารีโมทโตโยต้าพุ่นเด้ นี่ครับคุณลูกค้าคอนโซลกลางก็จะลึกเนาะเก็บของก็ได้แบบจิปาถะเล็กๆน้อยๆก็พอได้อยู่ครับคุณลูกค้า ไว้ซ่อนเงินนี่ผมบอกเลยว่าสบายมากครับคุณลูกค้าส่วนเบาะหลังนะครับคุณลูกค้านี่ก็จะกว้างขวางนั่งสบายนะครับคุณลูกค้าตามสไตล์โตโยต้าเนาะเพราะเขาจะทำรถมาแบบให้นั่งสบายพื้นที่ใช้สอยยืดแข้งยืดขาได้อยู่แล้วนะครับคุณลูกค้านี่ก็จะเป็น4ประตูเนาะพื้นที่ข้างหลังก็เลยจะใหญ่ กว่า2ประตูแคปนิดหน่อยนะครับคุณลูกค้าแต่ว่าก็พอสมควรนะครับใหญ่อยู่นะครับคุณลูกค้าเบาะก็จะเป็น2สีเป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่จาก TRD นะครับคุณลูกค้านี่เบาะจากชุดแต่ง TRD ด้วยนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าเบาะนี้นั่งแล้วแบบ สบายอ่ะผ้าลูบแล้วแบบผ้ากำมะหยี่อย่างดีครับคุณลูกค้า ลูบแล้วแบบนุ่มมือมากๆนะครับผม มาดูพวงมาลัยนี่พวงมาลัยก็จะมีพวงมาลัยหนังด้วยนะครับมีหนังหุ้มพวงมาลัยด้วยนะครับคุณลูกค้าก็จะสวยงามตามยุคตรงยุคเนาะส่วนนี้นะครับคุณลูกค้าแผงประตูฝั่งคนขับก็จะมีที่ปรับกระจกเนาะเรียบร้อยนะครับคุณลูกค้ามาผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับคุณลูกค้าส่วนตรงนี้เป็นที่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับคุณลูกค้าคนไหนแบบไม่อยากแบบเอื้อมมือไปเปิดก็สามารถเปิดไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อกี้ก็จะเป็นที่เก็บแก้วเนาะสามารถเก็บแก้วหรือวางขวดอะไรก็ได้นะครับคุณลูกค้า นี่เบาะนี้สวยงามมากๆครับเบาะสีออกเทาๆแล้วก็ตัดด้วยตะเข็บส้มเป็นเบาะปรับมือนะครับคุณลูกค้านี่รุ่นนี้สวยงามมากๆนะครับผมมาดู ขุมพลังห้องเครื่องกันว่า คันนี้จะให้ขุมพลังอะไรมาบ้างว่ามันจะสวยงามแล้วก็จะใหม่ขนาดไหนมาดูกันเลยครับผม ขุมพลังของเครื่องยนต์คันนี้นะครับคุณลูกค้าจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อเนาะครับคุณลูกค้ารหัสของเครื่องยนต์นี่ก็จะเป็น 2KD นะครับขีด FTV นะครับคุณลูกค้าแบบเครื่องยนต์จะเป็นแบบเครื่องดีเซล4สูบเป็นของ Dodge 16 วาล์วนะครับคุณลูกค้าจะเป็น VN Turbo แล้วก็จะมี Intercooler ให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าปริมาณกระบอกสูบอยู่ที่ 2,494 cc นะครับคุณลูกค้า ความกว้างกระบอกสูบและคูณช่วงชักนะครับคุณลูกค้าอยู่ที่ 92.0 คูณ 93.8 มิลลิเมตรนะครับผมอัตราส่วนเร่งอัดอยู่ที่ 1.4 ส่วนอัตรา 1 นะครับผมระบบจ่ายน้ำมันจะเป็นหัวฉีด Direct Injection นะครับคุณลูกค้าจะเป็น Common Rail เนาะนี่ฝากระโปรงนะครับคุณลูกค้า ถ้าใครดูเป็นเนาะจะสามารถทราบได้เลยว่าเฮ้ยฝากระโปรงนี่มันเดิม มันไม่สามารถที่จะแบบ เคาะให้มันเหมือนเดิมนะยากนะครับผมยากมากๆนะครับคุณลูกค้า ถ้าช่างแบบไม่โคตรฝีมือจริงๆนี่เคาะฝากระโปรงหรือเคาะอะไรให้มันกลับไปเป็นแบบเดิม ยากมากๆนะครับผมนี่ดูน็อตดูตะคงตะเข็บนะครับคุณลูกค้าว่า เราไม่มีการชนหนักหรือไม่มีการเคาะกลับคืนมานะครับคุณลูกค้า ดูนะน็อตไม่ได้ขันจนขึ้นสนิมครับคุณลูกค้าเป็นยังไงล่ะนี่ครับคุณลูกค้าสภาพน็อตก็ยัง แบบไม่เชิงใหม่อ่ะแต่ก็ไม่เคยขันออกอ่ะแล้วก็ไม่เคยแบบถอดออกมาอะไรด้วยนะครับคุณลูกค้ามาจากศูนย์ยังไง วันนี้เป็นยังไง วันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่า สวยทั้งภายนอกและภายในนะครับคุณลูกค้านี่คันนี้ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะ
ปาบใครสนใจไฮลักซ์วีโก้คันนี้ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 500,000 กว่าบาท แต่ถ้าคุณลูกค้าเหมือนเดิมเลยครับผมมีแบงค์10สามารถนำเป็นส่วนลดได้เลยครับ 100,000 บาท รถคันนี้จะเหลือราคาเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทครับคุณลูกค้าผ่อนเพียงแค่ 7-8 พันตลอดสัญญา ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ากับกระบะ 4 ประตูยกสูงคันนี้มากๆนะครับผมคุณลูกค้าคนไหนสนใจสามารถทักมาถามผมได้นะครับ